สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว สามสิบ มีนาคม ราหูย้าย ราศีไหนให้ฉวยจังหวะทอง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงเนื่องจากดาวใหญ่ย้ายค่ะ นั่นก็คือดาวราหูนะคะ จะย้ายในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้แล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นราหูทับดวงเมืองนะคะ แน่นอนว่าย่อมส่งผลต่อคนแต่ละลัคนาสีแตกต่างกันไปค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ลัคนาราศีแรกเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ มีโอกาสสร้างผลงาน วิกฤตต่างๆจะกลับกลายเป็นโอกาส ให้สู้อย่าท้อถอย ด้วยชาวราศีเมษเป็นนักสู้ นักวางแผนเป็นทุนเดิม จะทำอะไรก็มักจะสู้ยิบตา โดยเฉพาะกลางปี มีโอกาสพบความสำเร็จ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองสุขภาพอาจจะมีเกณฑ์วุ่นวายเจ็บป่วยอยู่บ้าง ให้หมั่นดูแลสุขภาพร่างกายเอาไว้บ้างนะคะ ให้แบ่งเวลาพักผ่อนให้เหมาะสม ปลายปีมีโอกาสดีๆ ผลงานที่ทำจะเห็นโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ การงานมีเกณฑ์พัฒนาขยับขยายด้วยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ ความวุ่นวายจะมาลายหายสิ้นแล้วค่ะ มีผลประโยชน์ต่างๆที่รอคอย สำเร็จได้ดังใจหวัง ที่ป่วยเจ็บก็จะเริ่มบรรเทา มีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์จากการลงทุน รวมถึงมรดกของมีค่า กลางปีมีโอกาสได้รับสิทธิประโยชน์ ได้รับคำชื่นชม ได้รับความสำเร็จปีนี้เป็นปีแห่งการหาความรู้ รวมไปถึงการต่อยอด ตระเตรียมงานต่างๆเอาไว้ เพื่อรับความยิ่งใหญ่ที่จะถาโถมเข้ามานะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ หลายปีที่ผ่านมาเหมือนมรสุมลูกใหญ่พัดผ่านเข้ามาหาเหมือนนกน้อยที่กำลังจะหมดแรง บินต่อไปแทบไม่ไหว หลังพระราหูยกย้าย จะเริ่มเห็นแสงสว่างดังพระอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในมุมมืด เริ่มเห็นโอกาสที่รอคอย ที่ผ่านมามีโอกาสก็หยิบจับ แต่ก็ไม่ได้เต็มไม้เต็มมือ รอบนี้ฟ้าเป็นใจ ทุกอย่างที่วางแผนไว้จะง่ายอย่างที่คิด ผู้หลักผู้ใหญ่ก็หยิบยื่นเมตตาอุปถัมภ์ ขอให้ชาวราศีเมถุนตั้งมั่นในกุศลที่เคยกระทำเอาไว้ในอดีต สิ่งเหล่านี้จะเป็นปัจจัยนำพาให้ชีวิตของชาวราศีเมถุน ประสบพบเจอความสำเร็จ และจะโดดเด่นขึ้นในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แน่นอนค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ แม่น้ำใหญ่ที่เคยเหือดแห้ง องค์พระพิรุณโปรยชลธารหลั่งลงมาเป็นมหานาที เคราะห์ที่เคยมีมา ปัญหาที่ค้างค้าง ก็จะได้รับการช่วยเหลือแก้ไข หลังสงกรานต์นี้ผ่านพ้นไป เหมือนชีวิตจะกลับมายิ่งใหญ่บริบูรณ์ ประกอบกับดาวพระพฤหัสมหาเทพ ผู้มีฤทธิ์เข้ามาภพที่เก้า ได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ จะเกิดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ กลางปีจะมีลาภชัยชนะในทุกสิ่ง ขอให้ตั้งมั่นในคุณงามความดี สิริศรีจำเริญสวัสดิ์สืบไปอีกยาวนานนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ให้รอบคอบในทุกเรื่องนะคะ รีบเร่งจัดแจงงานการเอาไว้ล่วงหน้า หลายสิ่งหลายอย่างที่รอคอยอาจผิดพลาดล่าช้า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสนิทชิดใกล้ ผันใจกลายเป็นเหินห่าง ให้เพียรเข้าหาและอ่อนน้อม เรื่องวุ่นวายจะกลายเป็นเรื่องดี เจรจาพาทีควรโอนอ่อน รับฟังคำสอนของคนใกล้ชิด ปิดวาจางดคำส่อเสียด เพราะจะเป็นเสนียดนำชีวิตให้อับเฉา พูดดีคิดดีได้แก่เรา ทำโง่เขลาบ้างเป็นบางทีนะคะ เข้าหาหัวหน้าผู้ใหญ่ก็ให้ทำตัวเหมือนดอกมะเขือ จะมีคนเอื้อเฟื้อแบ่งปันผลประโยชน์ หาโอกาสถวายพระประทีปแสงสว่างเป็นพุทธบูชา จะแคล้วคลาดเพศโพยภัย อันตรายจางหายสิ้นไปเลยล่ะค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ เป็นปีแห่งโอกาสลาภผล ศัตรูที่ร้ารานจะอับปางและปราชัย จะชนะรอบทิศหากคิดทำในกุศล เหมือนมีเทพพิทักษ์เลิศพิมล ให้เร่งสะสมวาสนาบารมี มีบ้างนะคะที่บริวารวุ่นวายให้ปวดหัว แต่อย่ากลัวเร่งพินิจแก้ปัญหา สรรพสิ่งเพียบพร้อมพรั่งพรูมา รีบศึกษาวิชาไว้เกิดมงคล ใครป่วย ใครเจ็บ ถามหาว่าจะหาย โผยพิษภัยต่างๆมาลายศูนย์ ใครไร้คู่ก็จะได้พบคนที่หมายปอง จะร่วมดองสมฤดีหากถึงเกณฑ์นะคะ พระพฤหัสเคลื่อนย้ายเข้าราศีปัตตนีนี้เหมาะสมตามคำโหร โครงวิชาสืบต่อมาช้านาน ให้สืบสานนรอุดมสมตามเกณฑ์ ปลายปีจะมีทรัพย์คณานับเหลือ มีคนเอื้อเฟื้อเกื้อกูลสนับสนุน ถึงแม้ใครยากมากลำบากแสนเหลือทน จะเกิดผลชีวิตกลับประจักษ์เอ่ย มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เป็นช่วงแห่งการพิสูจน์บุญที่ได้กระทำมาในอดีต พระราหูท่านโคจรยกย้ายมาเล็งดวงชะตา การทำธุรกิจธุรกรรมกับใคร ให้ละเอียดรอบคอบ มีความชัดเจน ทำเอกสารสัญญาต่างๆไว้ให้เรียบร้อย หากตั้งใจขยันสู้ปีนี้ จะเป็นปีหนึ่งที่จะสามารถสร้างตัวสร้างหลักฐานชีวิตได้เลยค่ะ สุขภาพปีนี้นะคะ หากมีอาการป่วยเจ็บให้รีบเร่งไปพบแพทย์พบหมอ คนสูงวัยให้ดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ ปีนี้ดาวการเงินของชาวราศีตุลปัง ยังคงโคจรเป็นจังหวะที่ดี หากขยันตั้งใจแล้วเกิดลาภเกิดผลอย่างแน่นอนค่ะ หาโอกาสทำบุญสังฆทานยา รวมถึงปล่อยชีวิตสัตว์ บุญนี้จะนำผลให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงได้เลยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า ธันวาคมค่ะ วันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ พระราหูท่านจะยกย้ายออก จากที่ท่านเล็งชะตาราศี แม้จะให้คุณตามเกณฑ์กีตาราศี แต่ก็ให้โทษทั้งกายและใจ ที่ผ่านมามีทั้งพลัดพรากจากเป็นและจากตาย ใครอดทนผ่านมาได้ก็ถือว่าหมดเคราะห์หมดโศกจริงๆสักทีหนึ่งนะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสค่ะ สังคมเพื่อนฝูงจะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเงินทอง การงานมีโอกาสพัฒนาขยับขยาย มีโอกาสได้พบคนที่นำมาซึ่งลู่ทางแห่งความงามเลยนะคะ กลางปีมีโอกาสพลิกฟื้นชีวิต บุตรบริวารจะนำโชคลาภมาให้ ใครหวังบุตรธิดามีเกณฑ์ได้ตามประสงค์นะคะ เสนอโปรเจกต์โครงงานมีเกณฑ์ได้รับการตอบรับที่ดี ติดต่อเจรจาผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือดีค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ เรือล่มในหนอง เงินทองจะไปไหนซะ หลังจากพระราหูย้ายราศีจะทำอะไรก็สำเร็จ พอผ่านสงกรานต์ไปเหมือนได้เจอแก้วสารพัดนึก คิดปรารถนาอะไรก็จะได้มาโดยง่าย ดาวประจำตัวโคจรเข้มแข็ง ได้นรอุดมเกณฑ์และปทุมเกณฑ์ เป็นดวงเนื้อหอม ผู้ใหญ่เจ้านายจะเมตตาเอ็นดู มีโอกาสที่ชีวิตจะมั่นคง ใครหวังรถใหม่บ้านใหม่ก็มีเกณฑ์สำเร็จ ถามหาโชคก็มีโชค ถามหาลาภก็ได้ลาภ หากไม่มีบาปหนักจากชาติในอดีตแล้ว แทบจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความเจริญมั่งคั่งของชาวราศีธนูไปได้เลยค่ะ ขอให้ยึดมั่นในพระธรรม หมั่นสร้างกุศลบารมี ช่วยเหลือคนยากไร้ บุญนี้จะเป็นพลังอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ให้ชาวราศีธนูรุ่งโรจน์ ดังแสงสุริยาสาดส่องทั่วพระสุธาไปอีกยาวนานหลายๆปีเลยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีมังกรแล้วค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ การเงินที่ติดขัดจะเริ่มลื่นไหลแล้วนะคะ มีโอกาสมีรายได้เพิ่มพูน พระราหูยกย้ายครั้งนี้ส่งผลดีหลายประการ ด้วยเหตุแห่งภูมิปัญญาบรมครูโหราไทย ระบุไว้ในโครงกรสืบมาชัดเจนว่า องค์พระราหูจรเข้าภพที่สี่แก่ลัคนากลุ่มราศีสัตว์น้ำ นั่นคืออัมพุราศี ได้เกณฑ์ที่เรียกว่าอัมพุอุดมเกณฑ์ เกิดความโชคดี เกิดความรุ่งเรืองให้กับชาวราศีมังกรในปีนี้มาก มีโอกาสติดต่อการงานสำเร็จ มีโอกาสมั่นคง จดทะเบียนบริษัทเปิดห้างร้านบ้านช่อง มีเกณฑ์ผ่านโดยง่ายนะคะใครเสนองานโครงการต่างๆที่ผ่านมาผิดหวัง หลังจากนี้ไป โชคดีแล้วค่ะ ได้รับการอนุมัติ แต่ปีนี้บ้านช่องห้องหับอาจมีปัญหารอยแตกร้าว มอดปลวกขึ้นบ้าน หากน้ำรั่วไฟเสียก็ให้รีบจัดการซ่อมแซมซะให้เรียบร้อยค่ะ กลางปีเหมือนพระยานั่งแท่น ทำอะไรก็ง่าย มีคนสนับสนุนเกื้อกูล ฉะนั้นช่วงเวลาอย่างนี้นะคะ ให้แนะนำว่าต้องตั้งสติให้ดี สวดมนต์ถือศีล เกื้อกูลผู้ยากไร้ กตัญญูคนที่เคยช่วยเหลือเรามา หากแม้นบางคนในราศีนี้ มีชีวิตที่ตกอับ เพราะว่ากรรมเก่า เฉพาะบุคคลที่กระทำมาในอดีตชาติ หากคิดดีทำดีแล้วไซร้ ด้วยดาวประจำตัวที่โคจรเข้มแข็งมั่นคง ในรอบ สามสิบ ปี จะช่วยประคอง ค้ำชูหนุนนำให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงได้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ พญายักษ์ท้าวอสุรินทร์ผู้ทรงฤทธิ์ที่ผ่านมา อยู่ตำแหน่งที่เรียกว่านิจ พลังของท่านจึงไร้เรี่ยวแรงหมดกำลัง แต่ท่านจะยกย้ายออกจากมุมอับ สวมภูษาฉลององค์สีทองสำริด ประดับวิจิตรแก้วตะการนินสี ดูองอาจแกล้วกล้ามากฤทธี คูณทวีบันดาลทรัพย์กลับชะตา อันพระราหูเป็นตัวแทนชาวราศีกุม ท่านกำลังกลับมามีพละกำลังอำนาจ ทำให้ชาวราศีกุมที่หมดแรงอ่อนเพลียในช่วงที่ผ่านมา กลับฟื้นดวงชะตาราศี เหมือนปลาที่อยู่ในบ่อน้ำที่กำลังเหือดแห้ง ได้รับน้ำฝนโปรยปลายมาจากฟากฟ้า หลังจากนี้ไปพร้อมที่จะแหวกว่ายเข้าสู่มหานาที มีโอกาสได้เดินทางสู่โลกกว้าง รับความเจริญความสำเร็จ ติดต่องานเจรจาจะเกิดผล เสนองานต่อรองอนุมัติ ฉะนั้นปีนี้ชาวราศีกุมให้เลิกอมพนำเก็บตัว เร่งเดินทางติดต่อเจรจากิจการงานต่างๆ ให้หาโอกาสพบปะเพื่อนฝูงออกสังคม จะได้รับงาน รวมถึงโอกาสดีๆตลอดทั้งปีค่ะ ค้าขายมีเกณฑ์ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ หาโอกาสไปร่วมทำบุญกับคนยากไร้ พิการซ้ำซ้อน รวมถึงบูชาองค์พระราหู จะเกิดมงคลและโชค มีโชคลาภอย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายน เป็นปีแห่งลาภผล ดาวพฤหัสบดีโคจรได้ตำแหน่งมั่นคงในเรือตัวเอง ในรอบ สิบสอง ปีเลยค่ะ มีโอกาสก้าวหน้าขยับขยาย พระราหูจะยกย้ายมาในเรือนกระดุมพระราหูค้นทรัพย์ ขณะที่เรือตนุลักษ์กำลังเข้มแข็ง แสดงชัดเจนว่ามีรายจ่ายเพื่อการลงทุน รายจ่ายเพื่อการขยับขยาย นำมาซึ่งประโยชน์ และหนทางสู่รายได้ในระยะยาว ปีนี้เป็นปีแห่งการพัฒนาเติบโต แต่ถึงอย่างนั้นก็ให้ตระเตรียมวางแผนรายรับรายจ่ายด้วยความรอบคอบค่ะ กลางปีมีโอกาสได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือต่อยอดธุรกิจธุรกรรม เป็นปีแห่งความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ให้หมั่นทำบุญบริจาคโรงทาน บุญ สาธารณประโยชน์ พลังแห่งบุญนี้จะหนุนนำให้ชาวราศีมีน ประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ราศีหลังราหูย้ายในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ